สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทีวีรุ่น ห้าสิบ ยู เอส ห้าสามสี่ กับ หกสิบห้า ยู เอส ห้าสามสี่ เอ เอ็น นะครับ อ่าที่จริงจะมีอีกหนึ่งรุ่นคือ ห้าสิบห้า ยู เอส ห้าสามสี่ แต่วันนี้เราจะมารีวิวแค่ตัว ห้าสิบ นิ้วกับ หกสิบห้า นิ้วเท่านั้นนะครับ อ่าความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ระดับ โฟร์ เค ทั้งคู่เลยครับ อ่าดีไซน์บางเฉียบนะครับ หน้าขอบบางครับ ลักษณะเด่นของหน้าจอนี้คือมี Anti Blue Light ของทั้งสองตัวเลย คือเป็นฟังก์ชันช่วยถนอมสายตาครับ ป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอครับ โดยเฉพาะเลย ส่วนตัว แอปพลิเคชันนะครับ นี่ตัวแอปพลิเคชัน ก็จะมี Netflix YouTube Prime Video นะครับ แล้วก็แอปอื่นๆนะครับ มี Facebook แล้วก็มี Screencast นะครับ ไว้สำหรับฉายหน้าจอ ขึ้นกับทีวีครับ ด้วยตัวแอปเนี่ยรองรับเฉพาะโทรศัพท์ที่เป็น Android เท่านั้นนะฮะ อ่าครับ อย่างตัว Netflix เนี่ยบางบางเรื่องอาจจะรองรับถึงระดับ โฟร์ เค ครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเช็คได้โดยที่กดปุ่ม Info นี่มันจะมีความละเอียดขึ้นเลยนี่ ถ้าขึ้น สองหนึ่งหกศูนย์ แสดงว่าเป็นรับชมระดับ โฟร์ เค นะครับ แต่ ถ้าเกิดว่าสัญญาณอาจจะขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของบ้านลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ถึงระดับความเร็วไม่ถึงเนี่ยอาจจะได้แค่ Full เอช ดี หรือว่า ทู เค อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้สามารถรับชมได้ ถ้าเกิด โฟร์ เค เนี่ย รับรองเลยว่าดูหนังไหลลื่นแน่นอน ครับสำหรับตัวทีวีก็จะมีเบราว์เซอร์นะครับ ไว้สำหรับท่องเว็บไซต์ครับ อย่างเช่น Google เอ่ยหรือว่าหนังอื่นๆเอ่ยครับ เป็นต้นนี้ครับ นี่ซึ่งซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถ search หา ลิงก์ได้ที่ตรงนี้ได้เลย พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ หลักๆก็จะมี อาร์ เอฟ หนึ่ง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สาม ช่องครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ ยู เอส บี สอง ช่อง แล้วก็ วี จี เอ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ เอ วี หนึ่ง ช่องครับ รีโมทนะครับ รีโมท ตัวรีโมทเนี่ยหลักๆนี่จะมีปุ่ม YouTube Netflix ครับ ซึ่งซึ่งสามารถกดแล้วเข้าไปที่ YouTube กับ Netflix ได้เลยนะครับ นี่มันก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็สองตัวนี้คือรองรับการ อัปอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากติดตามเว็บไซต์ Aconatic นะครับ ก็เผื่อเดี๋ยวจะมีอะไรมาแนะนำรีวิวก็สามารถติดตามได้ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ